สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาไปไหว้พระบนเขาที่เมืองจีนันนะคะชอนลาบกโดนนั่นเองค่ะ บรรยากาศภายในวัดนะคะ สวยงามมากๆเลย วัดจะตั้งอยู่บนเขานะคะ มีพระพุทธรูปมีโบสถ์ตั้งอยู่ด้านบนเขาด้วยนะคะ ทั้งคนไทยและต่างชาติรวมทั้งคนเกาหลี ก็ไปไหว้พระขอพรเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคนที่จะเดินทางไปเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะคะ วิธีการเดินทางสามารถนั่งรถบัสจากโคศกบัสเทอร์มินอลนะคะนัมบูเทอร์มินอลและดงโซอุลเทอร์มินอลนะคะ มาลงที่จอนจูเทอร์มินอลและหลังจากนั้นก็ต่อรถจากจอนจูเทอร์มินอลมาที่จีนันเทอร์มินอลและต่อรถจากจีนันเทอร์มินอลมาที่ไมอีซานนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาที่วัดนะคะ ประมาณ 500 เมตรนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือจะเป็นก้อนหินที่เขาเอามาตั้งทำเจดีย์นะคะ เพื่ออธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะว่าท่านใดที่ไปขอพรที่วัดแห่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหน้าที่การงานความรักโชคลาภนะคะ ขอได้ขอเลยค่ะ เกาหลีใต้กำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะ ปลายเดือนนี้ อากาศก็จะเย็นลงเรื่อยๆแล้ว ทั่วทั้งภูเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีสัน